สวัสดีครับ ปิ่นโรงกลึงบ่อวินนะครับ วันนี้มีงาน แกนไฮดรอลิก วันนี้มีงานแกนไฮดรอลิกอ่า นี่แกนไฮดรอลิกมันคดนะครับ นี่มันคดเราจะ เราจะเปลี่ยนแกนแกนใหม่นะ โดยใช้หูเดิม โดยใช้หูเดิมนะ เปลี่ยนแกนใหม่ ลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะดัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเราจัดแกนใหม่ให้ แกนใหม่ผม แกนใหม่ผมซื้อมาแล้ว นี่อันนี้แกนใหม่นะเราจะเปลี่ยนแกน โดยใช้หูเดิมนะครับอ่า หูเดิมเป็นชิ้นเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะตัดตัดหูออก ตัดหูออก โอเค เราไปชมกันเลย อันดับอันดับแรกเราจะตัดแกนนี้ออกจากหัวนะครับผมเผื่อทำเกลียว ประมาณห้าสิบมิล อันนี้ผมผมมาร์กไว้แล้วแล้วก็ตัดแกนนี้ออก เผื่อหัวนี้ไว้นะครับเพื่อทำเกลียวตัวผู้ โอเคไป โอเคครับได้มาแล้วตัดออกมาแล้วครับคือขั้นตอนต่อไป ปัญหาของมันก็คือตัวเนี้ยมันจะใหญ่กว่า รู มันจะใหญ่กว่ามันเข้าไม่ได้ เราจะกลึงเกลียวตัวนี้ใช่ไหมครับเราจะ ทำเป็นเกลียวตัวผู้ปัญหาของมันคือเข้านี้จับไม่ได้ ซีจับของผมมันก็เข้าไม่ได้เรา เราเราไม่สะดวกที่จะใช้ซีจับด้วยโอเคแล้วเราก็มันมีวิธีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ย เชื่อม เชื่อมใส่ เชื่อมใส่เพื่อเป็นเพื่อเป็นที่จับนะครับ ที่ที่เพื่อเป็นที่จับเพื่อจะได้กึ่งกึ่งกึ่ง กึ่งเกลียวตัวนี้ได้โอเคไปทำเลย โอเคครับเราเชื่อมมาละ ได้ที่จับชั่วคราว โอเคเดี๋ยวเราจะปอกให้ร่วมให้ร่วมโซนนี้ก่อนนะ ปอกตัวนี้เราจับตัวนี้ก่อน ไปปอก ใครมีสี่จับก็ไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะแล้วแต่ความสะดวก แต่ผม ถนัดแบบนี้มากกว่าโอเคครับไป เกิงแค่เรียบนะครับ เกิงแค่มันหายสาย ใครท่านสะดวกแบบสี่จับก็ไม่ว่ากันแต่ผม สะดวกแบบนี้มากกว่าที่จะตั้งสี่จับด้วย โอเคครับได้มาละ ตรงศูนย์เอาแค่เรียบ อันนี้เราก็จะ ใช้สามจับจับตัวที่ที่เรา กลึงไปเมื่อกี้ ที่จับชั่วคราวนะครับ จับไปเลย นี่ผม แล้วก็เราก็จะมากลึงกลึงเกลียวตัวผู้ตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็น เอ็ม ยี่สิบแปดคูณสองนะเพราะแกนแกนมันสี่สิบ แล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าจะใช้จะใช้เท่าไหร่ แต่แกนนี้มันสี่สิบผมก็เลยแบบ ยี่สิบแปดก็ได้ โอเคไป วันนี้ผมจะเป็นเกลียว เอ็ม ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณสอง กลึงให้เหลือยี่สิบเจ็ดจุดแปด โอเคครับกลึงเกลียวกัน ตอนนี้ หูแกนไฮดรอลิกเรากลึงเกลียวเสร็จแล้วผมใช้เป็นเกลียว เอ็ม ยี่สิบแปดคูณสองนะ แล้วแต่นะครับว่าจะใช้เกลียวอะไรแม่นี้ไม่ซีเรียส อ่ะตอนนี้หัวทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเจีย ไอแกนจับชั่วคราวออก แล้วก็จะเอาตัวเนี้ย ไปหมุนใส่แกนใหม่ของเราซึ่งเรากำลังจะขึ้น โอเคไปขึ้นแกนใหม่กัน อ่ะตอนนี้เราตอนนี้กำลังจะกลึงเกลียวแกนใหม่นะครับเป็นเกลียว เกลียวในนะเพื่อจะเอาหูแกนไฮดรอลิกตัวที่เรากลึงเสร็จเมื่อกี้มาใส่ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ความลึกที่ประมาณหกสิบนะเกลียว เพราะตัวนั้นมันพอหูแกนมันเกลียวมันยาวห้าสิบแล้วก็ตัวนี้ก็ ยาวหกสิบ โอเคไป ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เกลียวตัวเมีย กับแกนใหม่ ที่ผมกลึงเกลียวเมื่อกี้เพื่อมาใส่หู หูแกนไฮดรอลิกตรงนี้ผมก็เจียออกไปแล้วตัวจับชั่วคราว ไปแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมซีนะซีเพื่อเชื่อม เชื่อมให้ เชื่อมเพื่อความแข็งแรง อ่าตอนนี้มันมันยังขันไม่สุดแต่มันขันสุดแหละผมเอาออกมาให้ดูก่อน แล้วเหลือตัว เกลียวลูกสูบเพื่อจะเอาลูกสูบเข้ามา ไปไปทำเกลียวลูกสูบกันต่อ ใกล้ละ อ่ะส่งงานแกนไฮดรอลิกแกนใหม่นะครับ แกนใหม่นะครับ มันเป็น มันคดนะ ตอนแรกต้นคลิปมันคด เราเปลี่ยนแกนให้ใหม่ แล้วก็ใช้เป็นหูเดิม ตอนนี้เราเก็บสีให้เรียบร้อย แล้วก็เราประกอบให้เรียบร้อยละ แล้วก็ ทำเกลียวให้เรียบร้อย พวกเพราะพวกเนี้ยมันมันใช้แรงเยอะ แรงกด แรงดึงเยอะ เราต้องทำเป็นเกลียว ถ้าเราอัดเป็นบูทหรือว่าอัดไปแล้วก็เชื่อมเงี้ยมันมันแรงกดแรงดึงมันเยอะมันอาจจะไม่ทนทานนี่เราเลยก็เลยทำเกลียวให้ ทำเกลียวให้แล้วก็เชื่อมให้สวยงามพร้อมส่ง ท่านใดมีงานกลึงงานมิลลิ่งงานเฟืองงานเจียเจียกลมเจียราบงานเชื่อมประกอบงานโครงสร้างเนี่ยส่งมาได้นะครับ ปิ่นโรงกลึงบ่อวินครับหรือว่าบริษัทปิ่นเอนจิเนียริ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด สาม ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ก็ มีอะไรก็ส่งมาได้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม